หาอยู่หากินครับ
อาบน้ำหน้าเรื่องนี้
โอ้
คือจักคือจักคือเลย
โดดอยู่
งับลง
อ้าว
โอ้ยหลอด หลอดเตียนลงๆไปเสือ จำสองสามบาทไป
ไปไปหาอาบน้ำเอาเหม็น แต่เขาเหม็นมากเขาเกลียดหอมหมูน้ำมัน ไปมุมเมา
รอดนี่หว่า
ตัวเล็ก
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวไปอุ้มนั่นอุ้มงาตัวนั้นแล้วต้องมีน้ำ
อุ้ยมีมีมี
สองวงนะครับ มีสองวง
ได้ป่าวะ
อยู่นู่นวงหนึ่ง
นี่นี่
โอ้ย
อยู่
กูไหลสองตัวเลย
ไม่รู้ นี่นี่นี่
กูไหลกูไหลสองสามตัวละ
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเมื่อกี้ยังมีดิ้นอยู่เลย มันลงดินน่ะ มันจมลงดินน่ะ
มันมุดดินเหรอ
เออ
ปลาช่อน
มันจมลงดินไปอ่ะ
เอาไปอุ้มงาตัวนั้นเสีย
มันอยู่ตรงนี้แหละ แต่มันจมลงดินไป
นี่ละ แหลงกับเขาเข้าเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยว
เออเนี่ยเขาเผาหลายตัวอยู่นะ
น่ะ วันมึงบ่อยากมัดเผาเห็นบ่ลุง
เออ
ว่ามัดเผาอ่ะ แน่มันยังให้รุดมืออยู่ แม่นมือจับบ่อยู่
ปลายังปลายัง เออ
ตัวเล็กนะ
คันตัวไรมันเสียนหัวมันแข็งมาตู้หัวหน่อยเด้อ
โอ้ย
เออเออ
ยังไม่ทันอะไรเลย ปิวละ
ใช่เหรอ เรื่องนี้แค่นี้ครบนี่ ที่เห็นได้จากมันเนี่ยมันสิตื่น เอา
ลงดินเลย
เว้ย คือตื่นแท้บาดอยู่เสือ
ก็เกินดิ
มันบ่อยู่เหรอเบี้ยคือจุ่มหม่อง
อยู่ละให้อยู่ดี
หนังแดงเลย
ปลาน้ำตื้น
เห็นว่าเว้ย
เออ
ตัวกูเรียนน้ำห้อนมาจัก มันตื่นน้ำห้อนได้โคตรน้ำห้อน กูได้โอ้ยมันแซ่น้ำห้อนบาดนี้ โอ้ย กูรู้ว่ามันเพียงหัวเข่ากู
อ้าว <laughs> มันแดงเดียว
อ่า
กูว่าเมื่อมึงต้องไปท่ากาว
เสือ
งมงมยังไม่ได้สักตัวเลย
แต่กูว่าหนามมันห่อนฟัน
เวลา เวลาเวลาไม่ให้เห็นแม่งดิ้นนะพอเรามือลงไปแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องจับให้มันเป็นจับให้มันอยู่
อันนี้แยงแยงนะวะ เอ้ย อ้าวกูว่าทั้งไปหุ่นเสือ ทั้งไปฝั่ง
กูว่ามันตื่นปวดเสียไปตกไปฟังกู มันมีหรอกน้ำห่อนไปแต่คนยังสิสุกแล้ว กูว่ามันยังเพียงของเขาสำคัญ ตื่นโพดห่อน
พี่แถวนี่มาแถวนี่นี่นี่มันป่อนอยู่นี่
หืม
นี่
นั่นล่ะกล้วยมันอยู่นำมันฟังนี่เราก็ผู้รามนั่น มันได้หลายโตอยู่
ปิ่งปลาคุลามเนาะโอ้
โอ้ยมันอันอยู่
มันจวดๆเด้
มันอยากต้องได้ขี้ต้ม
ยาไปเอาแงงนะเหรอ
ก็บ่นี่โตละ
ยาไปแงงเฮา
เฮ้ยว่าเมื่อย
ไง
ว่า บ่แบกเมื่อยอีกนะ เขาเมาเราก็ตาย
สูแงงว่าไรมึงสอนมือนั้นยังได้บอกหลายหนึ่งบาทเดียวหนึ่ง
อย่าไปแห่หรอกเลย
มันสูแงงว่าไรลากไปเที่ยวเดียวเต็มเลย เสือมันยางแบบเสือ
พ่อต้องไป
ยางแบบแงงน่ะเสือ ลัดขึ้นไปนี่สองสามให้หน้าหนึ่งแต่ว่ามันก็คาแดดอยู่หรอกว่า
โอ้
เนี่ย
ถึงโคกคน
เราตากแดด เอ๊ะ มาเลย
ตัวแต่กูลงเลือกไปอยู่เรื่อย
ฮะ
นี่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 แถวนาขวายอยู่นี่
ฮะ มาก็หาดิได้
มาแล้วมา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 
เป็นไงล่ะ
ว่าแล้วหมาบอกตัวเตี้ยแล้วเลื่อนไปอยู่ถังนี่
ตัวไหนลูกผมนี่
เดี๋ยวเรา
นี่ว่าตัว
ไปยังมา
อ๋อนี่คือความหนุก
ว่าง
เสือมันตีมันหัว
มาแล้ว
อีช่อนวะ
เออประกอบ หนึ่งละ กูว่ามีนะกูว่ามีหน้าที่ถือถุงตามดีกว่า โอ้นี่มาอีกแล้ว
เป็นไงเนาะตัวใหญ่บ่เนาะ
โอ้ย
เอ้าก็ดินแห้งแต่วะ
น่าจะใหญ่อยู่นะ
ไปเยี่ยพึ่งแล้วกองก็ปีนเผาหลายเที่ยว
มีแม่ง เดินก็ปลาดุกบ่มึง
ด้วย กันไอ้ลูก
โอ
โอ้ยปลาดุกเลยโอ้ยพวกกู
้ยดุกใหญ่เว้ย
โอ้ยเออเสือ
บอกแบบแห้ง เดี๋ยว โอ้ยออกก่อน
เอา
เสียงว่ะ
ตบหูมันเข่าอยู่บ่
ครับเทียบเลย
ก็แสดงว่ามือหนาอยู่เลยบ่เข่า
เออ
เอามันคือว่ารอดบาดนี้
เอ้า
นี่
นี่
กู นี่ มันรอดบ่ทันกูหรอก
เหลืออยู่ข้างนี้เลย
โอ้ยเสือมึงอย่าปล่อยกูเลยเด้อ กูสิหลายๆกูมึงให้เลยเนี่ย มึงห้ามปล่อยลงกลับคืนอยู่เรื่อยมึงบอกทนงุ่มได้สามเดี๋ยวมึงปล่อยกลับคืนอยู่เลยกูบอกให้
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งปล่อย
จับโตมันจับตามันไว้เออ
พูดเจ้าพูดไป
เออ
สามอันนะ ไม่ได้ปล่อย
จับปล่อยจับปล่อยอย่างเหงาคนเลยสิเหงาก่อน ว่าคันปลาดุกอ่อนเสียสละ ไปโลด
ไปลงไอ้มอม
โอ้ย
คุยอีก
บ่ต้องใส่แหแต่ใส่หยังบ่
อีกอ่ะยังกันคุยอีก
เขาจะเอาแหคืนว่าซั่นงูเอาน้ำฟังก็ได้
งูเอาโลด
บ่ต้องลงน้ำนะย่างงูน้ำฟัง
หมดแล้ว ลาบเลย
หืม
โอ้โหเมื่อคืนยางว่าเด่นดกอยู่
เฮ้ยตัวแต่ผู้อื่นอยู่เรื่อย
สิได้บ่เพิ่ม
ไหนอยู่เรื่อย
เอาแหขึ้นฝั่งไหน
ดึงขึ้นก่อน
ว่าว่างมอยู่นะ
เดี๋ยวผมเลยละ แล้วเขาอยู่เพิ่มเดียวนี่
อ่าวงนี้ได้ปลาสองสามตัว
ไปดูนะ
ไปอีกบ่
ปลาช่อนปลาดุกครับ
ไปอีกแล้ว เอาไป ถ้ากูลากกูไป กูร่วมจะได้สองตัวลากไปอีกแล้ว
ลุงก็ร้านหลักหลักเนี้ยลุงกูงู
ใจลาก นี่